สำหรับคนที่ ยังไม่มั่นใจในฟีโรโมนของเรานะครับ เดี๋ยวขอโทษนะ ว่าเราใช้ของแท้ของจริง สดๆครับอันนี้ก็ถ่ายให้ดูกันอีกรอบนี้ผมถ่ายไปหลายรอบแล้วนะ เดี๋ยวนะ ต้องลากไปที่แสงสักหน่อยมั้ง อันนี้แหละครับผึ้งโพรง อันนี้เป็นรังผึ้งโพรงครับที่ปล่อยให้ เรียกว่าปล่อยให้น้ำผึ้งมันหยดลงมาจนหมดแล้วนะครับแล้วก็ไม่บีบมากไปกว่านี้เขาปกติแล้วเขาอาจจะใช้เครื่องบีบ มันก็จะขุ่นๆของเราไม่ละครับปล่อยให้มันหยดแค่นี้เอง ครับแล้วของเราทำไมมันถึงดี ครับเพราะว่าเราไม่เอาไปต้มแล้วครับพอได้แบบนี้เราไม่เอาไปต้มนะ ไม่เอาไปต้มเพื่อแยกไขไม่เอาไปผ่านความร้อน เอาแบบนี้แหละครับเนี่ยแบบเนี้ยที่มีน้ำผึ้งสดๆมีกลิ่นนางพญามีอะไรต่ออะไรมากมายเต็มไปหมดนะครับแบบเนี้ย นี่ผึ้งโพรงป่าแหละครับผม เอาแบบนี้เลยไปหมักครับเพราะฉะนั้นกลิ่นของนางพญามันจะแรง ขี้พงขี้ผึ้งไข่ผึ้งถ้าเราจะทำเราแยกไปต่างหากครับ ครับอันนี้ก็คือเอาแบบนี้ไปหมักเลยนะของเราจึงไม่ต้องใส่น้ำตาลไม่ของเราจึงเนี่ยไม่ต้องใช้กากน้ำตาลนะครับผม เพราะถ้ากากน้ำตาลมันมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ของเรานี่กินได้นะครับหมักแล้วกินได้เลยผมก็เคยจิบๆไปเมาครับ <laughs> กินได้จริงๆเพราะเวลาเราทำเราทำสะอาดนะครับผมเราทำสะอาดจริงๆ เพราะฉะนั้นเราก็จริงๆแล้วบอกได้เลยว่าเราก็คือผู้ที่ผลิตฟีโรโมนน่าจะเป็นรายใหญ่อันดับต้นๆของประเทศวันนี้มีเท่านี้นะครับทั้งในห้องอีกบานเลยเดี๋ยวพาไปดู ครับเพราะฉะนั้นเราจึงมีฟีโรโมนที่กลิ่นนางพญาแรงแท้ 100% จัดจำหน่ายทั้งปีเพราะว่าเราทำกันทั้งปีนะครับผม เนี่ยฮะ เนี่ยน้ำผึ้งแท้ๆเลยนะครับน้ำฟีโรโมนหอมหอมกลิ่นนางพญาอยู่ในนี้แหละครับเพราะว่าเราไม่ได้เอาไปต้มนะเราไม่ผ่านความร้อนใดๆทั้งสิ้นเดี๋ยวไปดูที่ผมหมักไว้ เนาะ โอ้เดี๋ยวนะไปดูกันไปดู ผมหมักสดๆนะกินได้บางทีผมก็ตักกินนะ ให้มันหอม ปึ๊บ ฮึบเดี๋ยว พาไปดูสถานที่จริงๆแบบไม่ต้องตัดต่อเลยครับ เนี่ยครับหมักไว้เต็มเนี่ย ครับ กินได้จริงๆกินแล้วเมา <laughs> ฮึบเนี่ยครับเนี่ย นะครับหมัก คือ เราไม่ใช้กากน้ำตาลนะสีของเราจะไม่ดำนะ สีฟีโรโมนเราจะไม่ดำแต่เราใช้กล้วยครับใช้กล้วยเป็นตัว ให้ความหวานคือความหวานจากน้ำผึ้งของเขาแล้วเนี่ย มันจะมีความหวานจากกล้วยเป็นตัวเลี้ยงยีสต์ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยครับ หมักไปหมักทิ้งไว้ทิ้งไว้ทิ้งไว้จะทำทั้งปีทั้งชาติครับ นะ ก็หมักจนกระทั่งมันเละเทะหมดแล้วครับแต่จริงๆแล้วมันกินได้ คือถ้าเราออกกรองออกมาแล้วกรองออกมาแล้วมันจะใสเรื่องน่ากินครับถ้าเราไปคนมันก็ขุ่นแล้วครับ นี่ฮะอันนี้ฟีโรโมน นั้นจริงๆแล้วเนี่ยใช้แบบนี้ก็ได้นะครับเอาไปปั้นปั้นปั้นทาเป็นลังผมก็ขายนะครับแบบเนี้ย หรือจะให้เรากรองเอาเฉพาะน้ำก็ได้แล้วแต่ ขายหมดครับคำจะซื้อยังไง บอกมาเถอะ แต่เวลาผมล่อเองเนี่ยผมจะเอาไปอย่างเงี้ยครับ เอาทั้งน้ำทั้งเนื้อ น้ำก็เอาไปทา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 เอานิ้วเราเลยครับจุ่มจุ่มจุ่มในกระป๋อง ครับตักไปเอานิ้วเราจุ่มในกระป๋องแล้วก็แปะแปะแปะทางในฝาลังบ้างตรงทางเข้าบ้างส่วนเนื้อแล้วก็เอาไปทาทาทา ครับมันก็เหมือนวางไข่ผึ้งอะไรต่ออะไรก็คือกันแล้วครับเพราะว่าผมไม่ได้ต้มไข่ผึ้งแยกไง ครับ เนี่ยเต็มไปหมด ดีอย่างเดียวของเราไม่ผ่านความร้อนไงไม่ได้ต้มเอาไข่ออก พอได้รังผึ้งปุ๊บก็พอได้น้ำหวานแยกประมาณนั้นนะครับ เสร็จแล้วก็เอามาหมักเลยครับนะ ใสนะครับใสไม่ดำของเราไม่ดำเพราะว่าไม่ได้ใช้กากน้ำตาลใช้ความหวานจากกล้วยครับใช้ความหวานจากกล้วยแล้วก็น้ำผึ้งที่มันติดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นกลิ่นเกสรกลิ่นนางพญากลิ่นแล้วตอนที่มันเดินอ่ะเอามาติดอยู่ในนี้หมดแหละครับ เนี่ยก็จะมีกล้วย เอากล้วยมาเป็นตัวให้ความหวานครับผม เนี่ยฮะมันจะมีอยู่ ใครไม่ทำเราทำนะ หอมนะ <laughs> ผมเคยคือที่เราทำเองเนี่ยเรารู้ว่ามันกินได้จริงๆ แต่ต้องให้มันรอให้จังหวะนะครับไม่ใช่ทำเสร็จกินเลย ก็จังหวะที่เมาได้อะครับ <laughs> มันจะมีแอลกอฮอล์มีอะไรต่ออะไรครับเราทำของเราไว้เนาะหอม หอมครับหอมหอมหอมเมาเมา ก็คือถามว่าทำไมมันกินได้ก็มันมีแค่รังผึ้ง มีน้ำผึ้ง แล้วก็มีกล้วยเท่านั้นเองครับแล้วก็มียีสต์ทำไมมันจะกินไม่ได้ล่ะครับมันก็คือถ้าหมักไปมันก็คือเหล้าอย่างดีๆนี่เองฮะ มาถึงจุดหนึ่ง อย่างนี้อย่างกลิ่นอย่างแอลกอฮอล์ยังไม่แรง <laughs> โทษนะครับไม่ใช่แอลกอฮอล์เราหมักฟีโรโมน <laughs> แต่มันกินได้ไง เนี่ยของแท้ๆเลยครับ แล้วเป็นฟีโรโมนที่ไม่ต้มด้วยไม่ผ่านความร้อนฉะนั้นกลิ่นนางพญามันจะถูกรักษาเอาไว้หมดนะครับ อันนี้ก็ขายไปบ้างแล้ว มันก็เลยยุบครับผม เวลาลูกค้าโทรสั่งมาผมก็จ้วงเอาในนี้แหละครับ แล้วก็ไปกรองตั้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 งไว้ พอมันใสหน่อยก็จับใส่ขวดเนี่ยครับ อันนี้ของจริงๆพากันมาดู ที่ผลิตฟีโรโมนเยอะนะ ก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เราต้องสต็อกเอาไว้ครับแล้วก็ทำเพราะว่าเป็นหน้าแล้งนี่แหละคนเขาก็จะ เก็บผึ้งเก็บอะไรกันก็หน้านี้ถูกไหมแล้วก็ จัดการเอามาทำฟีโรโมนซะ นะครับ เวลากรองเราใช้สแตนเลสนะครับอันเนี้ยสแตนเลสลอง2ชั้น3ชั้น เห็นไหมฮะนี่คือฟีโรโมน ล่อผึ้งโพรงนะครับผึ้งโพรงนะครับเราไม่ได้เอาผึ้งหลวงเราไม่ได้ผึ้งมิ้ม ผึ้งโพรงผึ้งโพรงโอ้ยนี่แหละครับของจริงของแท้ ก็เป็นเครื่องยืนยันก็แล้วกันเนาะว่ามันเป็น เราหมักกันจริงๆสำหรับฟีโรโมนที่เราขายก็อยู่นี่นะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวผมไปทำต่อให้เสร็จก่อน